เปิดเกณฑ์ทบทวนสิทธิ์ทำตามนี้รับแน่นอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ กับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน สิทธิประโยชน์เพื่อปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับ และข่าวสารจากทางรัฐบาลด้วยนะครับ ล่าสุดวันนี้ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ ก็ได้มีการเผยแพร่ออกมานะครับ จากท่านรวรนแสงสนิทนะครับ ผอ.สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง และโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยถึงการเข้ากระบวนการทบทวนสิทธิ์จะมีเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ผ่านระบบเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เนี่ยนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ ขั้นตอนก็ไม่ยากแต่คำตอบคำถามเท่านั้นเองนะครับ ก็เหมือนเหมือนว่าเราเอาคำถาม เอ่อ เอาคำตอบของเราไปตอบคำถามนั่นเองนะครับ หากไม่ได้ทำอาชีพเกษตร ไม่ได้เป็นนักเรียนนักศึกษา แล้วทำอาชีพอะไรอยู่ที่ไหน พร้อมระบุเบอร์โทรให้กับเจ้าหน้าที่ที่สามารถติดต่อไปได้ ซึ่งจะไม่มีการยุ่งยากในการลงทะเบียนเท่าใดนักนะครับ หลังจากที่ลงทะเบียนมาแล้วเนี่ย จากนั้นก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังที่จะส่งทีมนะครับไปยืนยันข้อมูล โดยเจ้าหน้าที่จะขอถ่ายรูป นะครับไปลงในแอปพลิเคชันนะครับ ร้านที่ทำการค้าหรือสถานที่นะครับ ถ่ายจากสถานที่จริงและจะถ่ายบัตรประชาชนนะครับ ก็คือต้องเตรียมไว้ก็คือ รูปตัวท่านนะครับ รูปตัวท่าน รูปบัตรประชาชน แล้วก็รูปสถานที่นั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จากในภาพนะครับ ก็ให้ประชาชนที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ เป็นประชาชนที่ไม่เห็นด้วยนะครับ กับผลตรวจสอบของ เอ ไอ นั่นเอง เหมือนเราไปค้าน เอ ไอ นะครับ ว่า เฮ้ย เอ ไอ มัน บอกมาว่าว่าเราเป็นอาชีพนี้ แต่จริงๆเราไม่ได้เป็นเนี่ย อย่างนี้นะครับ เราก็ต้องคัดค้านมันนะครับ สำหรับ คนที่ ขอยื่นทบทวนสิทธิ์นี่นะครับ ก็จะมีการส่งรูปภาพเนี่ยเข้าไปในระบบส่วนกลางนะครับ เพื่อประมวลผลนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะรู้ผลทันทีนะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ส่งผลปุ๊บ ก็จะรู้ผลตรงนั้นเลยนะครับ ว่าท่านเนี่ยผ่านหรือไม่ผ่าน แต่ถ้าส่วนใหญ่เหมือนเราไปเจอตัวจริงๆกันนะครับ ก็ถ้าเห็นว่ามีความเดือดร้อน ถ้าผมเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะ ผมก็ให้ผ่านเลยนะครับ นะครับ ท่านลวรณก็แจ้งมาแล้วว่าถ้ามีคนผ่าน ยี่สิบ ล้านคน ก็สามารถจ่ายเงินให้ได้ทั้งหมด ยี่สิบ ล้านคนนะครับ นายกก็ออกมาแจ้งแล้วนะครับว่าพระราชกำหนดกู้เงินฉุกเฉินนะครับ ก็น่าจะทันภายในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับ แต่ข้อถามนะครับก็คือทำไมไม่ใช้คนในการตรวจสอบตั้งแต่แรกนะครับ นายลวรณก็เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้มีคนมาลงทะเบียนมากนะครับ และใช้เวลาในการรวดเร็วก็ต้องใช้ เอ ไอ นี่แหละเข้ามาคัดกรองนะครับ เพื่อที่จะจะได้เกิดความรวดเร็วนะครับ ทำงานกันแค่เพียงอาทิตย์เดียวเองนะครับ นี่นะครับ ก็ต่อจากนั้นก็จะไม่ใช้คนแล้วนะครับ ต่อจากนี้ไปก็จะใช้เป็น จะจะไม่ใช้ เอ ไอ แล้วก็จะมาใช้เป็นคนแล้วนะครับ ในการตรวจสอบตรงนี้ไปพูดคุยกันโดยตรงนะครับ ก็ได้ประกาศออกมาอีกว่าในวันที่ ยี่สิบ นะครับ กระทรวงการคลังก็จะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ ทบทวนสิทธิ์เนี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเปิดให้ทบทวนสิทธิ์นะครับ ในวันที่ ยี่สิบ นะครับ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยโทรไปยืนยันนะครับ ว่าท่านมีตัวตนอยู่จริง ท่านอยู่ที่ไหนสอบถาม แล้ววันที่ ยี่สิบสอง ลงพื้นที่หาท่านถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับ หาท่านถึงสถานที่ทำงานแน่นอนนะครับ ขายของอยู่ตรงไหนก็บอกเจ้าหน้าที่ไปนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะตามมาหาถึงตลาดตรงนั้นตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการตรวจสอบต่างๆนะครับ ที่ว่าเจ้าหน้าที่ไปนะครับ ประเมินคร่าวๆเนี่ยน่าจะเป็นล้านล้านคนนะครับ ที่ขอทบทวนสิทธิ์ตรงนี้นะครับ ก็จะมีการอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้กับ ประชาชนที่มาขอทบทวนสิทธิ์ด้วยนะครับ นี่นะครับ ให้ประชาชนที่กดยกเลิกด้วยนะครับ สามารถมาลงทะเบียนได้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่นะครับ กระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็ ลงพื้นที่จริง ยืนยันตัวตน กระทรวงมหาดไทยก็เช่น พนักงานเทศบาลนะครับ พนักงานที่ทำงานอำเภอนะครับ แล้วก็ พนักงานคลังจังหวัดนี่นะครับ ก็สามารถลงไปตรวจสอบได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ พนักงานราชการต่างๆนะครับ สามารถไปหาท่านได้เลยนะครับ ท่านก็เตรียมตัวไว้ให้ดีก็แล้วกันนะครับ สำหรับคนที่คัดค้านการประกาศผลของ เอ ไอ นะครับ ว่าเราไม่ผ่านสิทธิ์เนื่องด้วยเหตุผลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาชีพอื่นๆนะครับ บอกว่าอาชีพตัดผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ ก็ ยังไม่ได้รับเงินตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ สามารถ ลงทะเบียนนะครับ ขอทบทวนสิทธิ์ได้ภายในวันที่ ยี่สิบ นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าผลเนี่ยจะออกทั้งหมดเลย ยี่สิบเจ็ด ล้านคนเนี่ยในวันที่ สิบเก้า นะครับ พอรู้ผลปุ๊บวันที่ ยี่สิบ เราก็ ไปขอทบทวนสิทธิ์ ถ้าสมมติไม่ได้รับเงินนะครับ ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ นี่นะครับ สำหรับข่าวนี้นายเอกก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้นายเอกก็ต้องขอตัวจบการนำเสนอข่าวนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ
ครับว่า
อันนี้สามเดือนแน่หรือว่าเดือนที่สองดีขึ้นแล้วไม่จ่ายเลยไง
ไม่ใช่ครับคือสามเดือนมาตรการที่สามเดือนอยู่แล้วนะครับมาตรการที่สามเดือนนะครับแต่ว่าต่อจากเดือนที่สามเนี่ยคงต้องประเมินครับว่า
ชัวร์ๆนะอ่า ครับ
สถานการณ์โควิดวันนั้นเนี่ยดีขึ้น
ครับ
ยุติแล้วหรือว่ามันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะครับ <coughs> จำเป็นต้องดูแลเยียวยาตรงไหนเพิ่มเติมอีกหรือไม่
ครับ
อันนั้นผมว่าในส่วนของงบประมาณผมผมคิดว่าไม่มีประเด็นนะครับรัฐบาลจะใช้งบประมาณนี้ดูแลอย่างไรมากกว่าวันนี้เราจัดกลุ่มคนเอาไว้เตรียม
คือส่วน สี่หมื่นห้าพัน ล้านคือใช้งบปีหกสามที่เป็นงบกลาง
งบใช่ครับ
เอามาใช้ตรงนี้
ใช่ครับ
ทีนี้ที่มันจะต้องจ่ายต่อจาก สี่หมื่นห้าพัน ล้านซึ่งจำนวนเท่าไหร่เรายังไม่ทราบอันนี้ก็ต้องเป็นงบเงินกู้
ถูกครับซึ่ง
กระบวนการกู้มันจะจบเมื่อไหร่ท่านฮะที่จะได้เงินตรงนี้มาใช้แล้วก็นับต่อเป็นเดือนที่สองที่สามที่สี่ไปเลยแบบไม่ขาดช่วงอะครับ
คือ ผมว่าวันนี้ขั้นตอนทางกฎหมายนะครับเมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบตัวพระราชกำหนดและที่จะขอกู้เงินเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ขั้นตอนก็คือตอนนี้อยู่ระหว่างการขึ้นทูลเกล้านะครับ
ครับ
แล้วเมื่อท่านโปรดเกล้าลงมาใช่ไหมครับกระบวนการนับหนึ่งเริ่มได้แล้ว นะครับก็ทีนี้ผมว่าไม่ช้าครับเพราะว่า ทางนี้การฝั่งการเตรียมการแหล่งเงินกู้นี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับวันนี้
ไปคุยไปไปคุยกับคนที่เราจะกู้แล้ว
หมดแล้วครับคุยไว้เรียบร้อยหมดแล้วจะเป็นแหล่งเงินกู้ในประเทศก็ดีแหล่งเงินกู้ต่างประเทศก็ดีอันนี้ดูตามความเหมาะสมเงื่อนไขนะครับอันนี้
ครับ
ทางทีมที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำงานมาล่วงหน้าให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการคัดกรองโครงการต่างๆที่จะขอใช้เงินกู้นั่นแหละ
ครับ
ทำให้เร็วนะครับแล้วก็กระบวนการกู้เงินไม่ช้าครับ
ครับ ผมก็มานั่งคิดปัญหาผมตอนนี้ก็คือว่าผมยังมีคำถามไหนที่ไม่ได้ถามแล้วก็ยังเป็นค้างคาใจในหัวของคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ เอาว่าถ้ามันยังมีค้างคาใจแล้วผมเข้าไปดูย้อนหลังนะครับแล้วผมกลับมาถามท่านอีกรอบหนึ่งเพื่อจะเก็บตก
ยินดีครับผม ยินดีครับยินดีมาที่นี่ได้ได้ตลอดนะครับเพราะผมคิดว่ามีโอกาสพูดกันอย่างนี้แล้วมันจะสบายใจแล้วก็ได้อธิบายผมว่าได้อธิบายเนี่ยพี่น้องประชาชนจะเข้าใจมากขึ้นครับ
ฮะ งั้นทวนอีกทีนะครับเพื่อว่าเผื่อว่าคนที่เพิ่งเข้ามาดูเอ๊ะทั้งสองคนนี้คุยอะไรกันอยู่นะครับขอทวนอีกทีนะครับสำหรับท่านที่ลงทะเบียนเพื่อขอใช้สิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาท สามเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับมีผู้ไปลงทะเบียนณขณะนี้ ยี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนคน
ครับ
นะครับแล้วก็มีผู้ที่ได้รับเงินไปแล้วได้รับ เอส เอ็ม เอส และรับเงินแล้วจำนวน
ณวันนี้สามล้านสองแสนคนครับ
สามล้านสองแสนคน จึงยังมีคนที่ยังไม่ได้รับก็คือคนที่ทางกระทรวงการคลังนี้ขอข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
ก็ให้เราส่งข้อมูลเพิ่มเติมส่งเสร็จปั๊บเขาบอกว่าคุณได้ก็เข้าคิวรับเงินต่อส่งมาแล้วปั๊บคุณไม่ได้เอามาเป็นเส้นสีแดงไว้ก่อนกองกองนี้ไว้ก่อนรวมกับกองแดงตั้งแต่ต้นเลยมาเป็นสองกองนี้รวมเขาเป็นกี่ล้านคนก็แล้วแต่ท่านจะส่งคนไปหาเขาถึงที่ที่ทำงาน
ครับ ถ้า ถ้าท่านเข้ากระบวนการขอทบทวนสิทธิ์นะครับ
แต่ต้องเข้ากระบวนการ
ใช่ครับ
แสดงว่าผมแดงมาตั้งแต่ต้นแล้ววันนี้ผมอยากจะให้ท่านไปหาที่บ้านก็ต้องเข้าไปในระบบอีกที
ถูกครับถ้าบางทีท่านอาจจะเห็นด้วยกับผลการคัดกรองก็ได้ว่าท่านเออท่านสมควรจะเป็นแดงจริงๆนะตามหลักเกณฑ์นี้
ก็ไม่ต้องไปยืนยันแล้ว
ท่านก็ไม่ต้องสมมติถ้าเกิดท่านอยู่ในระบบประกันสังคมอย่างเงี้ยท่านไม่ควรจะมาทบทวนสิทธิ์ หรือท่านอายุต่ำกว่า สิบแปดนี่ท่านก็ไม่ควรจะมาขอทบทวนสิทธิ์ถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นเกณฑ์คุณสมบัติตั้งแต่ต้น
อืม
ถูกไหมครับอันนั้นเพราะฉะนั้นท่านไหนที่เห็นไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรองครับ
ครับ
ท่านทบท่านเข้ากระบวนการทบทวนสิทธิ์อันนี้
ถ้าผมถ้าผมจะแก้ตัวให้กระทรวงการคลังนิดเนี่ยเขาใช้คำว่าแก้ตัวก็คือว่าคือระบบเนี่ยกระทรวงการคลังโดยท่านโฆษกก็ยืนยันว่าระบบที่เราเซตขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะค้นหาข้อมูลให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดเนี่ย
ครับ
ระบบมันมันมันดีของมันได้ถามว่ามีจุดอ่อนไหมก็ต้องยอมรับมันมี
ครับ
นะครับแต่ว่าจุดสำคัญที่บอกเอ๊ะทำไมผมไม่ได้เป็นเกษตรกรและตัวผมกลายเป็นเกษตรกรทำไมผมเอ่ออะไรเงี้ยนะ
ครับ
มันอาจจะมีปัญหาฐานข้อมูลที่เราอาจจะไปมีชื่ออยู่หรือมีใครเอาเราเข้าไปใส่ชื่อไว้ตรงโน้น
ถูกต้องครับ
แล้วพอตรงนี้มาจับปั๊บมันกลายเป็นว่าอ้าวคุณขาดคุณสมบัติ
ก็เจอ ก็เจอท่านถูกครับ
ซึ่งอันนี้ไม่มีปัญหาแล้วจากนี้ไปเพราะว่าคุณสามารถที่จะยืนยันกับระบบได้แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ไปหาถึงที่ได้
ครับ
ยืนยันได้พิสูจน์ได้คุณก็รับเงินแน่นอน
ถูกต้องครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับท่านครับแล้วก็ คงไม่ติดเคอร์ฟิวนะครับกลับบ้านได้
ครับยินดีนะครับแล้วก็ผมว่าถ้าเกิดยังมีคำถามค้างคาเพราะผมเข้าใจว่าคุณถนอมนี่ ติดตามเรื่องนี้ใกล้ชิดใช่ไหมครับแล้วก็
ผมต้องเรียนท่านเลยว่า สามสี่ วันอาทิตย์สองอาทิตย์แรกเนี่ยที่เราทำงานรับปัญหาตรงนี้ก็รับแล้วส่งได้รับแล้วส่งได้พอมาสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันจันทร์รับแล้วส่งต่อไม่ได้ตั้งแต่ต้นว่าถ้ามีปัญหากับระบบนี้นะท่านโทรไปที่ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่โทรไปไม่ติดก็กลับมาที่เราอีกพอกลับมาที่เราบอกท่านลองโทรใหม่โทรกลางวันไม่ติดโทรกลางคืนกลางคืนไม่ติดโทรตอนตีสามตีสี่เขาก็บอกไม่ติดทีนี้ก็จะกดดันมาทางนี้ก็เลยต้องนัดหมายท่านว่าตกลงแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องโทรไปที่ไหนแล้วฟังตรงนี้น่าจะชัดเจนแล้ว
ครับ
นะครับมีทางออกให้กับทุกท่านแล้ววัน
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ